สวัสดีครับ อยู่ที่ปราสาทวิทยาคารนะครับ มาดูกิจกรรม อบรมนักเรียนแกนนำ YC นะครับ อันนี้เป็นฐาน ฝึกการฟัง <laughs> โอเคครับ มาแล้วครับ <laughs> ไม่ได้อย่างเดียวเลย
เออจับใจความค่ะจับใจความได้ว่าแบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าเออกลุ่มนี้ก็คือ มาอบรม YC วันนี้ แล้วก็ได้เจอเขาเรียกอะไรเออพี่จะใช้คำพูดที่ที่ ที่ไม่เหมือนอ่าไม่ใช่ใช่ที่ไม่เหมือนที่มัน สวยๆหน่อยยังไงดีอ่ะแล้วได้เจอสิ่งที่ตัวเองไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าจะจะช่วยในการที่จะปรับเอ่อคนนั้นยังไงดีในกลุ่มนี้ไม่เข้าใจถูกไหมอ่ะโอเคอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นการฝึกการฟังในระดับตื้นๆนะ ซึ่งเราจะไปฝึกการฟังในระดับแบบลึกเลยก็คือ deep listening มันจะยากกว่านี้อีกนะ แต่พี่จะบอกว่าการฟัง เปลี่ยนทั้งชีวิตเราและชีวิตเขา การฟังช่วยชีวิตคน ลองคิดดูว่าเราหนึ่งคนน่ะ สมมุตินะ ถ้าเราทุกข์มากๆเลยจริง ๆ บางทีเราอาจจะมีคำตอบหรือมีแนวทางที่เราจะไป แต่ว่า
อะไรนี่หัวเราะอย่างเดียว
เราแค่อยากได้คนที่ฟังเรา
เป็นไงครับ
ถามว่าคนที่ที่เขาคุยกับเรา
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ทำไมถึงเป็นหนูคะ
เขาจะช่วย
ไม่ใช่
ให้คำปรึกษาเราหรือว่าช่วยเขาเรียกว่าช่วยให้คำตอบเราทั้งหมดได้ไหมก็ไม่ถูกไหม แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเวลาที่เราไม่ไหวแล้วเราทุกข์ใจ ถ้ามีคนฟังเรา ถ้ามีคนฟังเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราทำช่วยทั้งคนฟังช่วยทั้งคนที่พูด คนฟังเองเวลา
เป็นไงครับ มาทำอะไรครับ
ฟังคนอื่น เราก็ได้เห็นถึงหัวใจของเราเองด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราปิดอกปิดใจคน
มาประชุม YC อบรม YC ค่ะ
ตอบสั้นมากเลย
อื่น ได้บางทีการฟังที่มันลึกจริงๆเออเราเห็นหัวใจของตัวเองได้มากกว่าที่เราเคยเห็นด้วยเนาะอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคการฟังเนาะทีนี้เออพี่ต้องขยับ ค่ะ เอ่อตั้งใจในการฝึกนะ
กิจกรรมที่สอง
เพราะว่าการฝึกของเราเราต้องเอาไปใช้จริง
การฝึกสะท้อนกลับนะครับการสะท้อนกลับ
ใน ในเขาเรียกอะไรในโรงเรียนของเราในเพื่อนของเราในห้องของเรา
เอามาดูว่าเด็กๆเขา จะ ทำอย่างไร
ได้แล้วเนาะ อ่าทีนี้ ตกลงกันว่าใครจะเป็น A ใครจะเป็น B เออ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง หันเก้าอี้หันหลังชนกัน
ปลาท่องโกคู่นี้แยกบ้างก็ได้
อยากเล่นฟิสิกส์อ่ะเสียใจเลย
ยังยังไม่ได้เข้าห้องเลยยังไม่ได้เข้าห้องเลย ยังไม่ได้เข้าห้องเลย
อุตส่าห์จะโทรไปหาเพื่อนให้เพื่อนมาบอกคะแนนนะคะเนี่ย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเพจให้ต้องห่วง
A ได้ไหม A ได้ไหมฝั่งนู้นได้เนาะโอเค
เอาพูดมา
ให้ A เป็นคนเล่าก่อนนะ ประสบการณ์ชีวิตเราในโรงเรียน
กิจกรรมฝึกการสะท้อน สะท้อนกลับ A ผู้ฟังนะครับ B ผู้เล่า อันนี้เรียกมาอีกแล้วครับ มีอะไรครับมีอะไรครับ
คือหนูจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
มีมีอะไรจะบอกผู้ชมครับ
มีจะบอกว่าแบบ มีประสบการณ์ในการ แบบเขมรยิงอ่ะตุ้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย การเมืองแล้ว อ้าว พี่มันไส้เอ้ยไม่ใช่น้องมันไส้แล้ว ที่โดนน้องฆ่าแล้ว
เออมีคนชวนเล่นคนหนึ่งเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กประมาณ
มีการเอาหัวมาชนกันออโต้ซิสนะครับ มาแซวมาแซว จับจิ้นมา
นั้นก็เล่นบาสไปเรื่อยจากนั้นก็ ยังไม่ค่อย
โอเค ขอบคุณค่ะ
สิ่งสำคัญของการฟังโดยทั่วไปคือมันได้ประโยชน์ที่เรา ฉันอยากฟังก็ต่อเมื่อ มันเป็นสิ่งที่ฉันสนใจ อย่างเช่น ถ่ายรูปยังไงให้สวย เฮ้ยโซเชียลตอนนี้มาแรงมาก ฉันจะเป็น TikToker YouTuber ดังนั้น แบบไหนจับแสงยังไงถึงจะสวย เราจะต้องเข้าไปฟังเทคนิคถูกไหม เฮ้ยเธอ เธอถ่ายรูปแล้วสวยจังเลยอ่ะ เธอบอกเทคนิคฉันหน่อยสิ หน้าชัดหลังเบลอไงเธอ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นี่คือการฟังทั่วไป แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนบอกว่า มีปัญหา หรือเธอมาฟังคณิตศาสตร์สิ เทคนิคนี้ดีมากเลยนะ แต่เราชอบคณิตไหม บางคนไม่ชอบ ฉันชอบภาษาอังกฤษ ฉันไม่อยากฟังคำนวณ ดังนั้นเราจะฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ได้บ้างไม่ได้บ้าง บวกลบคูณหารได้แค่นั้นแหละ อย่าถอด square root นะ มันไปไม่ถูกหรอก อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น ฟังทั่วไปวัตถุประสงค์ เราต้องได้ประโยชน์ เราต้องสนใจ แต่การฟังอย่างลึกซึ้งไม่ใช่ สิ่งสำคัญ คนสำคัญที่สุด คือคนที่อยู่ตรงหน้าเราค่ะ เราฟังเพื่อช่วยเพื่อน เราฟังเพื่อช่วยคนที่อยู่ตรงหน้า